หลายคนเจอปัญหาไมค์หอนดูครับ gain เกินครับเร่ง แต่ผมบอกเลยว่า เนี่ยหลายคนครับผมว่าได้ฟังเสียงนี้ในระบบเสียงครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับจะปีใหม่แล้วนะครับผมครับทำยังไงให้เสียงดีปะผมจะพาไปชมอยู่ที่ mix ตัวนี้เท่านั้นเป็นตัวจำกัดเสียงของเราครับและ mix ตัวเนี้ย คือส่วนสำคัญมากเป็นส่วนที่คนใช้เป็นมากที่สุดผมบอกเลยครับสำหรับสายบ้านที่ไม่เป็นครับ mix เนี่ยคือส่วนสำคัญมากที่สุดบางคน ไม่มีสัญญาณเข้าเร่งอย่างเดียวก็ไม่ดังครับเราต้องเช็คสัญญาณหลายอย่างทีนี้ผมจะพาไปชมว่าการใช้งาน mix เบื้องต้นเป็นยังไงครับไปไปชมครับผมครับ mix เนี่ยเขาเรียกว่า mix mix คือตัวรวมสัญญาณทุกอย่างครับผมเช่นเราจะเอาเสียงออกไปหาลำโพงเราเนี่ยเราต้องผ่าน mix ก่อนนะครับผมครับ mix เป็นตัวกรองสัญญาณให้ออกไปหาลำโพงของเรานั่นเองครับทีนี้ใน mix มีอะไรบ้างครับที่เราควรรู้ครับผมครับ mix เนี่ยก็ประกอบด้วยอย่างมีขาเข้ากับขาออกครับผมครับขาออกก็คือขาออกไปหา power เราครับเนี่ยขาออกมีมีทั้งหมดครับมีเอาเห็นไหมครับเนี่ยเอา mix นี่คือขาออกนะครับผมขาออกดังนั้น บางคนนี่แก๊กเปิดเพลงเนี้ย มาเสียบงี้ก็มีครับนี่นี่นี่ถือว่าผิดนะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือขาออกไม่สามารถเอาขาเข้าไปเสียบได้ ห้ามสับสนเป็นเด็ดขาดครับขาออกก็คือ output ออกไปหา power หา cross นั่นเองครับทีนี้ขาเข้าแล้วครับนี่ฝั่งนี้เรียกว่าขาเข้า mix ทุกตัวจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับมีเข้าออกนะครับนี่คือขาเข้าขาเข้าคืออะไรครับพวกไมค์เห็นไหมครับไมโครโฟนครับคือขาเข้าไมโครโฟนเปิดเพลงนี่ก็เป็นขาเข้าครับผมครับคือง่ายๆอะไรก็ได้ที่เราจะเอาเข้าไปเปิดเครื่องเสียงเราครับต้องผ่านขา input เท่านั้นถึงจะได้ครับผมครับทีนี้ใน mix ประกอบด้วยอะไรบ้างครับสำหรับแก๊กเข้าแล้วทีนี้สัญญาณออกเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่า master ครับผม master สังเกตนะดูดีครับจะตัวแดงเก็บรุ่นนะครับตัวเนี้ยมันเขียนว่า main อาร์ แอล ครับบางบางรุ่นก็มีแค่สไลด์เดียวออกสองข้างก็เหมือนกันครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญครับก็คือตัวปล่อยเสียงออกไปหาชุด พี เอ เราเหมือนกันครับเราเร่งพวกนี้ขึ้นนี่ input ขึ้น output ไม่เร่งมันก็ไม่ออกครับผมครับเราควรเร่ง output ก่อนครับแนะนำครับศูนย์จะดีที่สุดเพราะว่าเป็นเสียงที่เหมาะสมแล้วสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้มีอะไรอีกที่ basic basic อี คิว ครับ อย่ารีบปรับผมบอกเลยว่าอย่ารีบปรับครับบางคนเอาแล้วยังไม่ได้เปิดเลยนี่ครับ basic เลยเนี่ยเนี่ย basic เลยแล้วก็ว่ากลางไม่ออกมีแต่แหลมกับเบสนี่แหละครับนี่คือ basic basic การปรับ อี คิว ครับถ้าตู้เราถูกต้องออกแบบถูกต้องตามที่ทุกอย่างเปิดอย่างนี้ก็ดังดีครับผมก็ไม่ต้องปรับอะไรมากมายครับจ่าย คิว ต่อมาใน mix มันก็มีระบบบลูทูธอีกระบบบลูทูธคือแยกไปก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาทีนี้สัญญาณเข้าเห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณเข้าทั้งหมดอยู่ที่เราจะเข้าช่องไหนในสัญญาณเข้าก็มีหลายอย่าง เช่น gain นะครับ gain นี่เขาเรียกว่า gain ครับเนี่ย gain gain ก็คือความดังครับก็คือเวลาเราเร่งอันเนี้ยบางคนเร่งที่สุดเสียงยังไม่ออกเนี่ยตัว gain เป็นตัวช่วยครับผม gain เป็นตัวช่วยในการเร่งทีนี้ gain น้อย gain มากก็อยู่ขาเข้าครับผมครับ gain กับ volume ทำงานคนละแบบนะครับผม gain รับสัญญาณเข้าเข้ามากเข้าน้อย หรือเข้ามากเข้าน้อยแค่นั้นครับ volume ตรงเนี้ย คือปล่อยสัญญาณไปหาชุด output น้อยมากแค่นั้นครับมันทำงานต่างกันนะครับผมครับถ้า gain ได้ก็คือเสียงได้ แล้วก็หนึ่งปุ่มอันตรายครับเนี่ยครับเนี่ยปุ่มเนี้ยปุ่ม mute เขาเรียกว่าปุ่ม mute ครับถ้ากดปุ๊บเสียงมันออกเลยนะครับนี่คือเขาเรียกว่าปุ่ม mute หลายคนก็สับสนครับกับจุดนี้ต่อมาครับ volume เห็นไหมครับ จะมีเบสมีกลางมีแหลมครับย้ำครับอย่าเพิ่งปรับเอาไว้อย่างนี้ก่อนครับเอาแฟดไว้กลางก่อนครับผมครับเบสมากเราก็แค่ลดเบสลงนะครับบางคนชอบเบสได้เลยเฮ้ยบางคนชอบเบสมากๆลดกลางแหลมลงครับเบสก็จะเด่นมาแล้วครับผมบางคนชอบกลางแหลมมากลดเบสลงกลางก็จะเด่นเห็นไหมครับการปรับ อี คิว มีแค่นี้อย่าพยายามไป boost ส่วนที่ขาดขึ้น กลางไม่ดังเอาเพิ่มกลางแหลมขึ้นทำให้ดอกเบสทำงานกลางด้วยทำงานหนักเบสไม่ดัง boost เบสขึ้นดอกกลางก็ทำงานหนักด้วยครับทำให้มันไม่ดังครับต่อมา อะไรต่อครับผมครับเอฟเฟกเอฟเฟกทุกรุ่นต้องมีครับนี่ mix นี่คือเรียกว่าเอฟเฟกครับนี่เอฟเฟกนี่ข้ามไปก่อนเพราะว่ามันช่วงเปิดเพลงแล้วต่อมาครับ สีเขียวนี่เขาเรียกว่า pan ครับแต่รุ่นไม่เหมือนกันครับแต่รุ่นมีคำว่า pan อยู่แล้วใน mix การ pan เนี่ยคือ pan pan ทางฝั่งนี้สัญญาณออกฝั่งนี้นะครับนี่นี่ pan pan ฝั่งนี้ pan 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 ไหนวะ pan มาฝั่งนี้สัญญาณออกฝั่งนี้ pan ออกฝั่งนี้สัญญาณออกฝั่งนี้บางคนครับเคยโทรมาถาม เสียงดังข้างเดียวนี่ครับนี่หลักๆคือตัวนี้เป็นตัวหลักเน้นเอา pan ไว้ตรงกลางครับผมครับเนี่ยก็ใช้งานง่ายๆแค่นี้ต่อมาครับใน mix ตัวนี้มีอะไรอีกเอฟเฟกเห็นไหมครับเอฟเฟกดูง่ายๆ mix ครับจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดส้มเอฟเฟกนี่ก็เอฟเฟกเอฟเฟกสีส้มบ่งบอกเอฟเฟกทั้งหมดครับเร่งตัวนี้ขึ้นตัวนี้เราเอาง่ายคือ master เหมือนกับตัวแดงนี่แหละครับทำงานเหมือนกัน master ไว้ศูนย์เราก็เร่งเอฟเฟกตัวนี้ขึ้นว่าต้องการน้อยต้องการมากแค่นั้นนั่นเองครับผมครับต่อมาบลูทูธก็เชื่อมต่อบลูทูธตัวนี้ครับผมครับ กดเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ของท่านแล้วก็สามารถเร่งเสียงนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับเขาเขียนบอกว่าตรงนี้คือ Type กับ ยู เอส บี ก็คือสัญญาณบลูทูธนั่นเองครับเราสามารถเร่งตัวนี้ดังได้แต่บลูทูธข้อเสียคือมันปรับ อี คิว ไม่ได้ครับผมถ้าเราปรับ อี คิว ปุ๊บเนี่ยเช่นปรับอันนี้เพิ่มเบสกลางอันนี้มันส่งผลกับไมค์ด้วยครับผมครับอันนี้คือ basic การใช้งานทีนี้เรามาดูสนามจริงกันว่าเป็นยังไงไปนี่ครับ mix รุ่นนี้ข้อดีคืออะไรเขามี gain ด้วยครับนี่ครับเขามีสามารถเช็ค gain ได้ด้วยคือถ้าเช็ค gain ดีครับเปิดยังไงก็ดังครับไปชมตรงนี้ครับกดลงไปทดสอบทดสอบอันนี้ถือว่า gain เบาครับอย่าง gain เนี่ยต้องคนต่อคนนะครับผมครับจะทำให้กันไม่ได้เพราะว่าพลังเสียงออกจากปากแต่ละคนไม่เท่ากันแล้วก็ความห่างของไมค์ก็มีผลด้วยครับเราก็เล่น gain ได้ทดสอบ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 เช็ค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 นี่คือได้แล้วก็ความห่างของไมค์ครับต้องอยู่เท่าที่เราพูดครับเนี่ยนี่จะออกชัดมากและคมมากทีนี้เรามาเร่ง master ดูเราเป็น เรามาเร่ง slide mix ดูครับ ทดสอบทดสอบเห็นไหมความชัดของเสียงก็ถือว่ามาคมมากทีนี้หลายคนเจอปัญหาไมค์หอนนะครับไมค์หอนก็คือ gain แมลงครับลดแหลมลงครับนี่ลดแหลมลงเห็นไหมหายอัตโนมัติครับผมครับบางคนไป ลดไมค์ลงไมค์หอนลดลงลดลงทดสอบทดสอบไม่ดังเลยครับผมครับเราต้องรู้ว่าความถี่ไหนมันหอนครับอันนี้คือ gain ได้แต่ถ้า gain ไม่ได้ครับ gain จำทดสอบทดสอบทดสอบเห็นไหมครับเร่งสไลด์จำก็ยังไม่ดังเห็นไหมครับผมพูดก็รู้สึกเหนื่อยทันทีครับนี่หนึ่งจุดที่หลายคนยังมองข้ามอยู่แล้วก็งงอยู่ครับผมครับเช็ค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 นี่ครับ gain ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับผมครับทีนี้การเปิดเพลงก็ ยากนิดหนึ่งนะครับผมค่าโทรศัพท์ดีหน่อยก็เสียงดีครับคือเสียงเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์ไปด้วยนะครับผมครับไม่ใช่ว่าอยู่ที่เครื่องเสียงถ้าต้นทางดีเช่นนักร้องร้องเสียงดีนะครับผมครับปลายทางลำโพงยังไงก็เสียงดีทางร้องเสียงไม่ดีครับ ปรับจนเหงื่อแตกครับผมครับกว่าเสียงได้ก็ใช้เวลาพอสมควรครับทีนี้การใส่แก๊กเนี้ยครับผมแนะนำให้เร่งเสียงโทรศัพท์ครับขึ้นสุดเลยนะครับบางคนถ้าเชื่อใหม่มันก็อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับผมแนะนำให้เร่งจำเลยครับเร่งจำปุ๊บ gain ก็จะมาเต็มทีนี้การเช็ค gain เช็คยังไงครับเช็ค gain ก็คือนะครับนี่คือคือ gain แรงนะครับ gain แรงก็ลด gain ลงครับผมครับนี่ครับ ลด gain ลงให้พอดีเนี่ยถ้า gain พอดีเลย gain ได้เนี่ยเร่งขึ้นเห็นไหมครับ
ริมแม่
เห็นไหมครับ
โอ้
กลางแหลมชัดแต่ถ้า gain เบาล่ะเช่นเมื่อกี้ลด volume ลงเยอะเห็นไหมครับเนี่ยผมลดอันนี้ลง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 ต่ำๆนะครับดูเร่งครับ
บอลไปน้ำรองไปพร้อมเอาแม่งเขาตาไปน้ำ
เห็นไหมครับ แล้วก็เร่ง ไม่ดังแล้วก็ อี คิว นะครับเพื่อให้มันดัง นี่อาการที่ทุกคนเจอต้องอย่างนี้แน่นอนครับผมครับเราต้องเร่งนี้ให้ได้ที่ครับเร่งนี้ได้ที่ครับผมนี่เร่งนี้ได้ที่มันก็จะได้เสียงที่เราต้องการแล้วครับผมครับ คือ อี คิว เนี่ยผมไม่อยากให้ทำครับอยากให้แฟดไปเลยถ้าลำโพงจากเอกซาวเนี่ยเราจะออกแบบตู้ลำโพงให้แฟดที่สุดแล้วครับแล้วก็ใช้งานง่ายสุดแล้วครับผมครับ เปิดครับ ทีนี้ถ้า gain เกินล่ะ gain ถ้า gain เกินแล้วมีปัญหาไงครับดูครับ gain เกินครับเร่ง เนี่ย เนี่ยผมบอกเลยว่า เนี่ยหลายคนครับผมว่าได้ฟังเสียงนี้ในระบบเสียงกลางแจ้งแต่ละบ้านเพราะว่าผมวิ่งฟังวิ่งวิ่งผ่านหน้าบ้านแต่ละคนครับเนี่ยมันชอบดังเงี้ยเพราะว่าเราทำ gain ไม่ถูกต้อง gain ไม่เกี่ยวขาออกต้องเข้าใจครับ gain คือรับสัญญาณเข้าแล้วการ gain เข้าอะไรครับตัวขาวนี่คือเร่งสัญญาณไปหาออกไปหาลำโพงเฉยๆครับต้องเข้าใจตรงกันว่า gain สำคัญมาก gain ก็คือต้นทางของเสียงแล้วก็ต้นทางของเสียงเนี่ยต้องดีด้วยแล้วก็ไมค์ที่เราใช้ก็ต้องดีแล้วอีกครับผมครับถ้าไมค์ไม่ดีมันก็เสียงไม่ดีแบบผมว่าเหมือนเราร้องเพลงแหละถ้าร้องเสียงไม่ดีปรับให้ตายไงก็เสียงไม่ดีครับผมโอเคประมาณนี้การใช้งานมิกเบื้องต้นครับผมครับนำมาใช้ปีใหม่ปีนี้รอดแน่นอนครับ